สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเมื่อคืนนี้กันหน่อยดีกว่า ก็เป็นเกมนัดที่ 2 ประจำค่ำคืนวันศุกร์ที่ 27 สิงหาคม เริ่มกันที่อูดิเนเซ่ก็เปิดบ้านไล่ตอนเอาชนะเวเนเซียไป 3-0 ฮะ เกมนี้เจ้าบ้านได้ 3 ประตูจากอิกนาซิโอ ปาเซโต เกลาดเดเลฟิล และก็ทางนาฮูนโมลิน่า ส่วนอีกคู่หนึ่งเวโรนาก็เปิดบ้านแพ้กับแชมป์เก่าอินเตอร์มิลานไป 1-3 เกมนี้เจ้าบ้านนำไปก่อน 1-0 ด้วยนะจากอีวานอิลิกครับ แต่ว่าทีมเยือนก็มายิงแซง 3 ลูกรวดจากเลาทาโรมาติเนส โจควินคอเรียเหมา 2 ประตูไปเลย นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้ของทั้ง 4 ทีมที่เพิ่งเตะจบไปฮะ อินเตอร์มิลานแชมป์เก่าก็ขยับขึ้นมานำเป็นจ่าฝูง 2 นัดชนะรวดเก็บไป 6 คะแนนเต็มประตูได้เสียบวกไปถึง 6 แน่ แล้วก็อูเดเซ่ก็ขยับมาอยู่อันดับที่ 2 ฮะ หลังจากเก็บเพิ่มเป็น 4 คะแนน ส่วนทางเวโรนาและก็เวเนเซียครับ 2 นัดผ่านไปแพ้รวดครับ ยังไม่มีคะแนนฮะก็อยู่อันดับที่ 19 แล้วก็ 20 ตามลำดับ ไปดูกันที่ดาวซันโวล่าสุดครับ ส่วนใหญ่จะยิงกันไปคนละ 2 ประตูครับ ไม่ว่าจะเป็นมัตเทียซัคคานี่ ชอดองแวตู โรเลโซ เดซินแวต เจาเปโด โจควินคอเรีย แล้วก็เกลาดเดเลฟิลนะฮะ ก็ยังยิงกันเยอะอยู่นะฮะ ส่วนนักเตะที่แอสซิสต์มากสุดมีแทมมี่ อับราฮัม เอดิเซโก แล้วก็นิโคโล บาเรล่าที่จ่ายไปคนละ 2 ลูก เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมในค่ำคืนวันเสาร์ที่ 28 สิงหาครับ ตอน 5 ทุ่มครึ่งฮะ มีอตาลันตาเปิดบ้านเจอโบโลญญา แล้วก็ลาซิโอพบกับสเปเซีย คู่ดึกตอน 1:45 มีฟิออเจอกับโตริโน แล้วก็ยูเว่จะเปิดบ้านเจอเอมโปลี ส่วนวันอาทิตย์ที่ 29 สิงหาก็จะมีเจนัวพบนาโปลี ซาซูโลพบซามโดเรีย เอซิมิลานเปิดบ้านเจอกายาลี แล้วก็ซาแลนิตาน่าจะพบกับโรม่า